ดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลกันค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลตั้งอยู่ที่ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ ไปกราบขอพรด้วยกันค่ะ วิหารพระพุทธไสยญาติหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิหารพระนอน ประดิษฐานพระพุทธไสยญาติองค์สีขาว ผมคลุมด้วยจีวรตลอดทั้งองค์พระ สวยงดงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสถานที่นี้นะคะเรียกว่าพระอุโบสถ บริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถนะคะเพื่อนๆ ประดิษฐานพระพุทธชินราช เพื่อนๆสามารถกราบไหว้จุดธูปเทียนและปิดทองขององค์พระกันได้นะคะ พระพุทธชัยมงคล ปางมารวิชัย ขัดสมาธิ ปั้นด้วยหินทรายทั้งองค์ ส่วนจีวรลงรักปิดทอง ประดับด้วยแก้ว สวยงดงามมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะเพื่อนๆ สถานที่นี้เรียกว่าพระเจดีย์ชัยมงคล เมื่อเราเดินขึ้นมาถึงใจกลางเจดีย์เราก็จะเจอกับสะดือเจดีย์นะคะเพื่อนๆ ลักษณะของสะดือเจดีย์นะคะ จะเป็นบ่อลึกลงไปนะคะเพื่อนๆ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วหย่อนเหรียญลงไปในบ่อ หากเหรียญของเรานะคะ หล่นลงไปในข้างล่างของฐานพอดีนะคะ คำขอของเราก็จะประสบผลสำเร็จ สมดังปรารถนากันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ เวลาเดินต้องระวังระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดตกลงไปได้นะคะ เป็นคนที่กลัวความสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานรอบฐานของเจดีย์นะคะเพื่อนๆ อากาศด้านบนนะคะ เย็นสบายค่ะ มีลมพัดผ่านตลอดเวลาละค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปเก็บบรรยากาศด้านบนของพระเจดีย์กันได้นะคะ จากด้านบนของพระเจดีย์มองลงไปบริเวณด้านล่าง บรรยากาศข้างล่างนะคะ สวยงดงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะเพื่อนๆ การเดินต้องระมัดระวังกันนะคะ เพราะว่าสูงชันเหมือนกันนะคะ ถวายผ้าคลุมพระกันค่ะเพื่อนๆ ตามความเชื่อนะคะ การทำบุญด้วยการถวายผ้าคลุมพระ จะได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ในด้านความเป็นอยู่ พรั่งพร้อมไปด้วยอาภรณ์เครื่องประดับ มีเครื่องใช้สอยที่สะดวกสบาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักใคร่ของผู้คนที่พบเห็น อานิสงส์ผลบุญนี้จะส่งผลให้ชีวิตของเรามีความสุข สาธุค่ะ ถือโอกาสตรงนี้นะคะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยากันนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ